ให้ทำอะไร
ไม่มีคน ให้สวัสดีอ่ะ
สวัสดีอะไร
พี่สวัสดีดิ
สวัสดีค่ะ อ้าว นู่นนู่นนู่น
พี่สวัสดีค่ะ พี่สวัสดีแทนหนูหน่อยนี่
<laughs> สวัสดีค่ะ อะไร
แล้วก็วันนี้
วันนี้
เนี่ยให้พี่สวัสดีคืนไปแล้วชื่อว่าพี่ใบหยก
ฮัลโหล อ้าว
พี่ใบหยกคุยโทรศัพท์อยู่ใช่ไหม
เพื่อนใส่ดอก โอ้
เราอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่อ่างทอง
เราอยู่ที่อ่างทอง
ที่หลับ
วันนี้เราจะมาให้น้องของที่เอามาจากอ่าง
ไป โทรทัศน์ก็ดูไม่ยาก
ก็ชิ้นแยก อยู่กับพี่เราต้องพูดไม่ชัดไม่ชัด ก็จะเป็นไฟโปเกมอน เอ้ยปิกาจู แล้วก็เป็นโดเรมอน อันนี้เอาไว้ให้วิว PCB แล้วก็เป็นอันนี้ มันเรียกว่าอะไรอ่ะพี่ มันมีคำอ่านไหมเนี่ย อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ
ไดโนฟี
ไดโนฟี
ไดโนฟิน
อะไรช่างเถอะ
ไดโนอะไร
มีลุ้นของแถมด้วย ไดโนฟีอะไรสักอย่าง มันคือขนมอะไรไม่รู้ แล้วก็ไออันเนี้ย จริงๆมันมีแต่แบบนี้นะ แล้วก็อันนี้ที่เอาไปเล่นอย่างเงี้ย นั่นแหละ แล้วก็เป็นขนมแบบนี้ แล้วก็จะเป็น Candy Joy แบบ10 บาท พี่เคยดูคณะคิดไหม ของเล่นมันไม่ดี เฮ้ย ทำไมผู้หญิงมันได้เหมือนของผู้ชายเลยอะ พี่ดูดิ
<laughs> มันเป็นตัวอะไรอ่ะไม่เห็น
<laughs> เป็นเครื่องบิน ขนมมันก็จะเป็น แบบถั่วแบบเนี้ย ดี
อ๋อมันเป็นอย่างนี้ ชอบกิน หุย
มันก็อร่อยดี แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็นแคนดี้จอยนี้ เสียงเข้าอีกแล้ว จะแกะแต่ของเล่นไม่แกะของกินเพราะของกินรู้แล้ว เนาะพี่เนาะ ไดโนเสาร์ พี่ผู้หญิงมันเกี่ยวอะไรกับผู้ชายเนี่ย โอเคจบ แล้วก็จะเป็นของเล่นนี้ มันเรียกว่าไอศครีมอะไรไม่รู้อัสบาบราทูเวิร์กใช่ปะ
เวอร์
ทูเวิร์นั่นแหละ แล้วข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ที่มันให้เล่นแบบไอศครีมซ้อนๆน่ะ
ครึ่งๆอย่างนี้อ่ะ อ้าวตอนนั้นเห็นมันเต็มเลยนะ
ใช่มันมีครึ่งขนมกับครึ่งของเล่น
อ๋อพี่ไม่เคยซื้อพี่ก็เลยไม่รู้
หรอ หนูเคยซื้อหนูก็เลยรู้ แล้วมันก็จะมีไอที่กดไอศครีมแบบเนี้ย แล้วก็สติกเกอร์เดี๋ยวค่อยติด แล้วก็ไอที่ตั้งไอเนี่ยที่ตั้งไอนั่น แล้วก็โคนไอติมแบบเนี้ย แล้วก็จะเป็น ไอติม เดี๋ยวมาติดสติกเกอร์ก่อน พี่สติกเกอร์หายอ๋ออยู่นี่ มันน่าจะติดกับอันนี้ใช่ไหมพี่ใบหยก เนี่ยอันเนี้ย น่าจะใช่เพราะมันเป็นกลมๆเหมือนกัน กลัวติดเละมาก ใช่ปะเนี่ย
น่าจะใช่ประมาณนั้นแหละ
หรือติดอันนี้เหรอเฮ้ยอันนี้เนี่ยแหละ เฮ้ยกลัวติดเละอะพี่ใบหยกติดให้หน่อยดิ
อะไร
ลองติดดูแล้วแต่มันเละอะช่างมันเอ้ยอาทิทำเวิร์อีกแล้ว อ่ะเรามาเล่นกัน ชิงเชิญพี่ใบหยกมา
โอเคค่ะ
เล่น3 ครั้งพอนะคะ แล้วก็ใครทำตกโดนดีดมะกอกมาปล่อยยิงฉุบอุ๊ย
อุ้ย
<laughs> มาใครเริ่มก่อนปล่อยยิงฉุบ ฉุบ
อะไรอ่ะ
<laughs> ออกอะไรอ่ะยิงฉุบ หนูเริ่มก่อน เอาอันนี้ โอเคตามพี่ใบหยก
หนูขอตัวนี้ค่ะ รสส้มค่ะโอรสมะนาว
มาเออรสมะนาว
นี่
เฮ้ยเสียว ตกแน่เลยตกแน่ ตาม
อ้าวทำไมมันล่มทำไมมัน เป็นอย่างนั้น
<laughs> จะตกแล้ว เอ้ยโดนแน่เลย รถทัวร์ดำ <laughs> โดนดีดมากอกมา
นี่
โอเคต่อ ตามพี่ใบหยกรอบที่หนึ่ง เฮ้ยเล่น5 รอบดีกว่า
หืม
ไม่รู้อะถ้ามันใกล้ๆจะ10ก็พอ
ทำจนกว่ามันจะหมด
ใช่ เล่นเรื่อยๆเราต้องต่อให้มันสูงๆเหมือนในภาพ ต่อสูงอย่างกับอะไร
ดูมันเบี้ยวแบบ
มันเบี้ยวกำลังจะตกแต่ก็ไม่ตก ยื้อไม่ตกไม่ตกไม่ตกอ่ะให้ดูแนวนี้ พี่ประโยคต่อ
วิ ของใคร
ไม่เอ้ยของหนูพี่หยิบมาจากข้างบนเหรอ
ไม่ก็มันอยู่ตรงนี้
อ๋อเอ้ย
ว่า
ตกแล้ว <laughs> ดีจะเกือบ เฮ้ยดีผิดอะ รอบที่เท่าไหร่ช่างมันเถอะตาหนูใช่ไหมใช่ เอาสีเนี่ย อะ
อุ้ย
เฮ้ยวางซะหน้าเสียว เดี๋ยวจะเสียวต่อให้ มา เสียวต่อให้
อุ้ยอย่าสั่นอย่าสั่น
เยอะแล้วมันเยอะแล้ว อุ้ยตายแน่เลยเรา
นั่นละ นี่
เล่นอีกตาหนึ่งตาสุดท้ายหรือไม่ก็สองตาสุดท้าย
ถ่ายคลิปไปให้มันดูก่อน
ตาหนูปะตาพี่ เพื่อนพี่อยากเล่นเหรอ ชุดคันมากเลย ตาหนู มาตาพี่
อุ้ย ใครผิด ใครผิด
หนู มันชน สองที
หนึ่งสอง
แล้วก็ตาหนูใช่ไหมโอเคแปดเล่นอีกรอบนึง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอเคครบ อ่ะตาพี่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 
นี่มันต้องถ่ายคลิปมันถึงจะอึ้ง แป๊บนึงเอาใหม่ได้ไหม
ได้ค่ะ หนูเหรอเริ่มใหม่เหรอเริ่มใหม่แต่ว่ารอบนี้รอบสุดท้ายอยู่ดี เร็วเร็วเร็วตาพี่ตาพี่ตาพี่
อ้าวทำไมเราไม่ถ่ายคลิปหรอ
โอ้ค้าต่อ
อ่ะเอาใหม่เลย
ขอบอกใหม่เอาใหม่นะคะ
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงค่ะ
1 2 3
สองสาม action
มีการ action เอ้ยวางผิดวางผิดวางเอ้ย
action ค่ะ บีมวางนะคะนี่นะคะ เราต้องต่อไปให้ถึงที่สุด
มามา
<laughs> เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะ
มาต่อ ตาหนู
วาง วางแล้วค่ะ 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 ต่อไปนะคะ ดูนะคะ สนุกมากเลยค่ะ สนุกมาก สนุกมาก
เออ
ค่ะ วางต่อไปค่ะ ดูนะคะ จะต่อไปถึงตอนไหนนะคะ ว้าย
เอ้ยทำไมทำหน้าเสียวแบบนี้
โอ้โห โอ้โห ตอนนี้วางยากแล้วค่ะ
ตกตกตก
ไม่ตกค่ะไม่ตก เราจะต่อไปให้ถึงที่สุดนะคะ ถึงที่สุดค่ะ ถึงที่สุดค่ะ
มันเหลืออีกไม่กี่อันเท่านั้นนะ
ที่สุดค่ะที่สุดค่ะ
อุ๊ยมันเอียงมันเอียงมันเอียง มาดีไม่เกือก โอเคก็ลาไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย